นิ้วหนึ่งยังไม่ได้เลย เอาเอาตะปูไปตีไปตอกยังไม่ได้เลย นี่ไม่มีเลย พอเด่นก็นึกอยากจะทำอะไรก็เด่นอะไรก็เด่นแต่ไม่มี แอบอ้าง แอบอ้างหรือ ข้ออ้าง ว่าที่มาที่ไปไม่มี เอารูปไปเอารูปไป
วันนี้ดีใจมากนะคะ ได้มาสวดมนต์ตอนเย็น ที่วัดนะคะ วัดจีนนะคะ อันนี้คือ ด้านหลังที่เราสวดที่อาจารย์มาสวดนะคะ จะเป็น โต๊ะหมู่นะคะ ข้างในก็จะเป็นรูปเคารพพระพุทธเจ้านะคะ นะคะ แล้วก็ ด้านหน้านะคะของศาลก็จะเป็น มังกรนะคะ มังกรศักดิ์สิทธิ์นะคะ มังกร ห้าสีนะคะงดงามสวยงามมากเลยทุกๆท่านค่ะ งดงามมากสวยงามมากค่ะ ด้านบนก็งดงามสวยงามเนาะ โอเค <coughs> สวดเสร็จแล้วนะคะทำวัดเย็นเสร็จบูชาพระพุทธเจ้าเสร็จบูชาพระ โพธิสัตว์กวนอิมนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ถึงเวลาที่ ได้เดินชมนะคะ เพราะรับประทานอาหารเจแล้วค่ะ อร่อยมากวันนี้นะคะ ทานเจสองอย่างนะคะ อร่อยมาก นี่ก็คือสถานที่ที่อาจารย์มาสวดมนต์นะคะ ทุกๆวันมีความสุขมากค่ะ happiness มาก นะคะ ได้ทำกิจกรรมดีๆ ได้ทำแต่สิ่งดีๆนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะ ไป เดินทางกลับ อันนี้จะเป็นท้าวจตุโลกบาลนะคะ นี่สิ่งไม่ดีเนี่ยเข้ามาไม่ได้นะคะ ในวิหารของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีเทพเจ้านะคะ ผู้สูงศักดิ์เนี่ยนะคะ ที่มีพระยศพระเกียรตินะคะ สูงส่งเนี่ยเป็นผู้ดูแลวิหารนะคะ ตามธรรมเนียมและดวงวิญญาณต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในบริเวณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้นะคะ ท่านผู้ชม นะคะ นี่คือวิหารของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ